สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้สดๆเราอยู่ที่วัด
วัดร่องคำ
วัดล่องคำ ตำบลล่องคำ อำเภอล่องคำ จังหวัดกาฬสินธุ์พี่น้องครับ มีสาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดงที่นี่นะครับ
นี่เด้เพิ่นเปิดได้อยู่นี่ประตูได้อยู่
เป็นบ่
นี่เรื่องอย่างประตูมันเปิดได้อยู่
ก็ยังละจอดตรงนั้นละดีแล้ว มาเที่ยวกันหลายๆครับ วันนี้ก็ ดีใจนะครับ กับผลงานเพลงใหม่ของน้องมิวรัชดาพร ติดมาแรง ครับตอนนี้อยู่ที่ก้าวมาแรง นะครับ ฝากพี่น้องไปชมไปแชร์ไปเชียร์ต่อ นะครับ โอ้เด้งดึงเปิดเพลงอยุบติดลิขสิทธิ์ไปเลย นี่ครับ เรามาถึงแล้วป้ายวัดล่องคำอย่างดี ครับพี่น้องครับ ป้าสนามอย่างดีเลยครับพี่น้องครับ
เอ้าอุ๋งอิ๋งมาแล้ว
เดินปูนอย่างดีเลย นะครับ สถานที่เหมาะมาก ดี อ้าวมันเป็นหุ่มอหย่างกันอยู่นั่น มันเป็นพ่อโจอุ๋งอิ๋งอยู่นั่นบ่นี่ ผลิตภัณฑ์ดีๆครับฝากพี่น้องครับ คู่ครัวก็เลย กับ กะทิอร่อยดีนะครับ แล้วก็ไม่มีลิมิตชีวิต เกินร้อยนะครับกับ M150 นะครับ
มีของมีของ มีคนมีของ
ว้าว
บ่ได้ให้ซื่อ
สวัสดีครับ
คนมีของนะของแถม
โอ้ยคืออยู่ไกลเลย
อันนี้เอา อันนี้น้อง
กับบูธกิจกรรมดีๆ M150 กับกะทิอร่อยดีมีทุกมื้อนะครับ อีสานพี่น้อง มาร่วมกิจกรรมได้นะครับลุ้นของรางวัล
ทุกคนหยุด
สวัสดีค่ะ บอสไปเลย
ค่ะหยุด
บอสไปเลย
ไฟแดง
อยู่ข้างหลังบอส
หยุดเด้อ หยุดค่ะทุกคนเพราะว่าไฟแดง
ไฟแดงครับ
ไฟแดงครับโพสจึงพึงเลย
สวัสดีค่ะน้องอิง
ไฟเขียวปุ๊บ
เราลืมผ่าแล้วนะ
อ้าว
ตอนนี้เราทุกคนเรา
พี่รถครับเปิดไฟเขียวหน่อยครับ
ใส่ไฟแดงอยู่ใส่
อันนี้
โอ้
ว่าถึงว่าลาเด้อ
รอดีครับ
เอามือนี้บซึนด้วยเนี่ย
เอ็มกับอามด้วย
อะไรเนี่ย
เอ้า
ครับ
แมนจ้ะ
น่ารักด้วยรัตนาพรเพียน
ไซส์อะไรนะพี่หมอน ไซส์อะไรนะ ไซส์ S ค่ะ
นี่
แล้ว
เออ
อาหูยู
เออลาหูอยู่อันนี้อีกเนาะบัดนี้เอา
เออมื้อแรกก็บ่ไปมื้อ โอ้ยลาสอดแจงอยู่เด้อมื้อนี้
ก็ไป แจ้งบ่โอเค
กาบ่
แจ้งพอรู้มือเขาไปเรียนใส่เหรอ
ลองโอ้ยพี่ใจมา
โอ
เออเมืองคง
ใจ้บ่
ใจบ่
พ่อน่ะใจบ่
ใจบ่ ใจ
ใจบ่ใจบ่
บ่ไกลจากบ้านพ่อเนาะมื้อเนาะ
ดูสิดูสิ
เป็นหยัง
ไปแงะเร็ว อะไรอันนั้นเอาขั้นจบอันนี้ก่อนเอามีดแคะเลย
อยากรู้ว่าอีหลาสะพายหยังจะได้ลูก ขายของโทรศัพท์แม่
ลวงมา
ใจมือเจ้าของบัดนี้
มาเลยได้แต่สายโทรศัพท์อาริตะ
เลือดไหล
หาเอ้ย
หนังออกเลยได้ไหม
โอ้แม่เพิ่นมาขอถ่ายรูป
สวัสดีครับพี่โย
กล้องมาอยู่ฝั่งนี้ค่ะมันถึงจะสว่าง
เออ สวัสดีครับแอดมินมาหา
ทางนี้จะแจ้ง
พ่อโจไปใช่หรอ ข้างหลังบ่ พี่เปาแต่งตัวคือพรีเซนเตอร์กะทิอร่อยดีแท้ไหม ขาวเขียวไหม
ว้าหลานนึกว่าแต่ไปเขาทำบุญ
ทำบุญยี่สิ
แม่หูอยู่
หนาหูอยู่ซั่น เอาคือเขาได้ดีแท้
หลาหูอยู่ว่าหลาบ่มีขาหลาเบิดคุณค่าแล้ว
เออ
มันอย่างอีก
ดีสวัสดีค่ะ
เออ
อ๋อเพิ่นก็เข้ามาได้เขาก็เข้าบ่ได้ เขาบ่รู้ว่าเขาทางนี้
หลาหูว่าหลาเบิดค่า
สอดแจ้งกันบ่มื้อเนี่ย รถเสียเอ็ม
เขาว่าอยู่ไปเงี้ยมีแมวตัวน้อยๆ
กับพุ่นดีกับทั้งพุ่นก็ไปหามึงไป มาเที่ยวกันหลายๆครับพี่น้องครับ
หลาหูอยู่ว่าหลาบ่มีขาป้าพี่หมอน
เป็นอย่างอีก เออนั่นน่ะเออจักบาทเนี่ย
เข้ามาได้ยังไงเนี่ยรถคันนี้เข้ามาได้ยังไงรถคุณได้ยังไงไม่ได้เลย
คุณเข้ามาได้ยังไงเนี่ย
เข้ามาได้เหรอ
สอดแจ้งไหมล่ะ ถ้าแจ้งก็จอดนี่แหละดีแล้ว เมน เมนอันนี้ไปจอดพุ่นสุดหัววัด พอดี
นี่บ้านหลังนี้เพื่อนให้จอดค่ะ เนี่ยบ้านพ่อ
บอกแล้วเนี่ยบอกแล้วเนี่ยบอกแล้ว
นี่ให้พี่สอพาไปบ้านพ่อคนนั้นน่ะแกให้จอดอยู่
อีกอย่างน้อยก็ได้เช็คเสียง check sound โอ้ดังคักพูดแล้วเนี่ยคันนี้อยู่ในส่งวัดเรื่องเนี่ย
อันนี้ห้างสิแบบว่า
เติมเสถียรเบิดเลยเนี่ย สวัสดีค่ะ คุณย่าสวัสดีครับ คุณย่าทานข้าวหรือยัง โอ้โหล่ะกำลังแต่งอยู่แต่งกิน ตำบักหุ่งลูกสิ้น <laughs> ครับ
เอาล่ะเจ้าหลานอยู่ใส่
ในศาลาเปล่า
โอ้ห้องแอร์ห้อง VIP
โอ๊ย
ขึ้นมาได้มองนี่ไหม มันยี่ตก โอ้ยขึ้นได้อีหลี โอ้ยบันไดอยู่ทั้งพุ่น
ไปเลยผมสนามตีตอง
โอ้หมองอยู่อย่างดีเลยครับอยู่ในศาลา ผู้ไก่กินอะไรครับสวัสดีครับ
มากินข้าว
ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งครับอาหารหลัก
ปาดยางเลือดเลยหมองยุงอิงไหม
บอกให้ยุ่งก็ดีเนี่ย
สุดยอดเลย VIP
ใส่ได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ไหม
ใส่ได้บอก
น่าจะได้อยู่
ได้ละมั้ง
ครับ
แม่กุ้งเหรอใส่แม่กุ้งเหรอ
ปาดสุดยอดอีหลี โอ้ยมื้อนี้ขันสอดแจ้งกันสบายเขามีหม่องนอนมื้ออื่นเลย เมียน ปูสาดทั้งนั้นเลยนั่น เพราะการใช้ไป วงสองในมื้อนี่ บ่เห็นในคลิปแล้ว
ไอ้จี้กวางนางอย่างนี้เลย มีธรรมะคนมีธรรมะ พระเอกบอกว่ามีธรรมะครับ
อย่างดีเลย เอาพี่น้องครับ จบคลิปแล้วไปชมไปแชร์ไปเชียร์เพลงต่อนะครับ เทิงบาปเทิงคิดฮอดของน้องมิวรัชดาพรนะครับ ดันให้ติดหนึ่งมาแรงไปเลยครับสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องสำนีอยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ
ระวังขี้กาขึ้นแล้วบ่ถอดรองเท้า
บ่
ขี้กาขึ้นนะคะเมื่อนี้คันว่าซั่นเด้
<laughs>
อย่าออกไปข้างนอกมันมีแมว